วันนี้ InnoGang เราอยู่ในงานแถลงข่าว
การจัดประกวดงานรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
กลับมาอีกครั้งกับการประกวดรางวัลอันทรงเกียรติสูงสุดในวงการนวัตกรรมไทย กับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งได้รับเกียรติจากผอ.พี่เติ้ล ดรกฤษภกาบุญเฟื่อง ผู้อำนวยการ เอ็น ไอ เอ กล่าวเปิดงาน ต่อด้วยการเสวนาพิเศษจากผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัลนวัตกรรมแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้ง ห้า ด้าน มาร่วมแชร์ประสบการณ์เส้นทางสู่ความสำเร็จ โดยคุณวิทย์ ซี เอฟ โอ บริษัทฟิโนมิน่าจำกัด คุณวินิต กรรมการผู้จัดการบริษัทออโทพิเซียจำกัด คุณอู๋สปินนาย คุณพีรพัฒน์ Business Operation Director บี ไอ จี ดรวรวัฒน์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทสีเบเยอร์ สำหรับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ยังเปิดรับสมัครและรอผลงานนวัตกรรมของเหล่านวัตกรไทยอยู่ใช่ไหมคะผอ.พี่เติ้ล
นะซึ่งในปีนี้เนี่ยก็เป็นปีที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วที่เรามีรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติ ซึ่งผู้ชนะเลิศนะจะได้รางวัลพระรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งเป็นพระบิดาแห่งนวัตกรรม ซึ่งเป็นรางวัลสูงสุดเชิดชูเกียรติของนวัตกรรมไทยนะก็อยากเรียนเชิญทุกท่านที่มาสมัครนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคมสิ่งแวดล้อม ด้านผู้สื่อสารนวัตกรรม และก็ด้านองค์กรนวัตกรรม สามารถสมัครได้ผ่านแพลตฟอร์มหรือเว็บไซต์ เอ็น เอ นะ award dot n a dot or dot th ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ